ก็ฝากไปยังเพื่อนๆวิชาชีพเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาชีพเภสัชกรเนาะเพราะว่าใกล้ตัวเราที่สุดนะครับ แต่ละคนก็มีเป้าหมาย หลักๆก็คือเป้าหมายเพื่อตนเองนะครับแล้วก็สังคมแต่หากเป้าหมายเพื่อตนเองเนี่ยสามารถทำเพื่อสังคมได้นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ อันดับแรกก็ต้องตอบให้ตัวเองก่อนว่าเราพอใจแบบไหนนะครับเราจะเลือกแบบไหนแล้วก็เลือกตรงที่ทำแต่ละวันเนี่ยต้องพอใจที่สุดแล้วก็ต้องมีความหมาย ในอนาคตมากที่สุดนะครับเราถึงจะทำในสิ่งนั้นได้นานที่สุดนะครับ ซึ่งอย่างน้อยๆนี่ผมก็เลือก การทำงานร้านยาเพราะคิดว่าตัวเองพอใจมากที่สุดละและก็มีความหมายมากที่สุดในอนาคตเช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้ครับ
พาเราชมร้านนิดนึงมีมุมไหนอะไรเตรียมอะไรให้พี่น้องได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ
ครับผมครับ สำหรับ ก็จะเป็นเรื่องส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องของความรู้นะฮะแล้วก็เวลาเราคุยกับ คนไข้หรือว่าลูกค้าที่มาที่ร้านเนี่ยก็อย่างน้อยๆก็ให้ได้เรื่องของความรู้ มากกว่าที่จะ จ่ายยาบางเคสก็จำเป็นต้องจ่ายยาฮะบางเคสก็ไม่จำเป็นก็ให้คำแนะนำไปประมาณนี้นะครับ ครับผม
ลูกค้าเป็นยังไงครับประชาชนมาใช้บริการแต่ละวัน
เขา ต้องบอกว่าเขาบอกว่าเขาดีใจแล้วก็ยินดีมากเพราะว่า โอกาสในการเข้าถึงยาของชุมชนแถบนี้นี่ยังมีน้อยนะครับเพราะว่าบางทีมันจะมีลักษณะของการ ไม่สบายกระทันหันอย่างเงี้ยความจำเป็นในการใช้ยานี่ก็ห่างไกลจากโรงพยาบาลหรือว่าบางทีอนามัยก็ปิดอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นที่พึ่งของชุมชนได้เช่นกันครับ
เราอยู่ห่างจากตัวเมืองมุกดาหารไกลไหมครับ
ประมาณ20กว่ากิโลนะครับ
20 กว่ากิโล
ครับครับ
โดยส่วนใหญ่ยาที่ทางชุมชนใช้บริการเป็นยากลุ่มไหนครับ
พื้นฐานนี้ก็จะเป็นเรื่องของปวดกล้ามเนื้อปวดข้อปวดกระดูกธรรมดาทั่วไปนะครับก็คือเป็นลักษณะโรคที่เกิดจากการทำงานเป็นส่วนใหญ่นะครับพี่น้องครับ แล้วก็เรื่องของระบบทางเดินหายใจสองระบบเนี่ยฮะกล้ามเนื้อกับระบบกระดูกกล้ามเนื้อแล้วก็ทางเดินหายใจเป็นส่วนใหญ่ครับ ประมาณนั้นครับ
เขาเท่าที่ประเมินเขาคิดยังไงที่มีเภสัชกรมาอยู่ในชุมชนเลยซึ่งนานๆจะมีทีหนึ่งที่เภสัชมาอยู่เต็มเวลา
เขาก็ต้องบอกว่าปกตินี้เข้าไปในร้านยานี่จะคุยอะไรไม่ค่อยเยอะครับแต่ว่าพอมีเราเนี่ยเขาบอกว่า เขา ก็ถามเหมือนกันว่าเภสัชกรจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องแนะนำตัวด้วยฮะเพราะบางทีเขาก็คาดหวังว่าเภสัชกรอาจจะทำอะไรให้เขาได้มากขึ้นอย่างน้อยๆก็คำแนะนำเรื่องการใช้ยาที่ถูกต้องอะไรเงี้ยครับ
เอาเชิญชวนพี่น้องเรามาเยี่ยมที่นี่บ้างเผื่อใครผ่านมาต้องยังไงบ้าง
อ๋ อครับครับก็ฝากไปยัง กัลยาณมิตรทุกคนนะครับแล้วก็อย่างน้อยๆก็เพื่อนที่รู้จักกันหรือไม่รู้จักกันหรืออาจจะรู้จักกันบ้างอะไรเงี้ยฮะสามารถที่จะแวะเวียนมาได้ที่ ถนนบริเวณมุกดาหารธาตุพนมครับ
อยู่เกือบจะกึ่งกลางไหมครับอยู่ใกล้ๆระหว่างนะ
กึ่งระหว่างเลยฮะระหว่างครึ่งต่อครึ่งเลยครับระหว่างธาตุพนมและก็มุกดาหารเลยครับ
ครับ
เรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้สำหรับเภสัชกรชุมชนนะครับ
ครับร้านเราปิดดึกไหมครับร้านปกติ
2 ทุ่มนี้เงียบละครับ2 ทุ่ม 3 ทุ่มเริ่มเงียบละแต่ส่วนใหญ่ก็คือลักษณะลูกค้าที่เข้ามาก็คือเหมือนแบบ ทำธุระเรื่องของภายในครอบครัวเสร็จแล้วก็หมายว่าทานข้าวทานปลาเสร็จก็รู้สึก ต้องคิดแล้วว่าเอ้ยมีร้านยานะอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็จะเริ่มมาพูดคุยให้ฟังอะไรเงี้ย
ฝากถึงน้องๆที่กำลังเรียนอยู่
ครับ
นะโดยเฉพาะน้องๆมข.เราเผื่อใครมีความฝันอยากจะทำธุรกิจทำร้านยาเพื่อชุมชน
ครับครับอันนี้ต้องบอกฝากไปยังน้องๆเภสัชกรที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่นะครับหมายว่าน้องๆที่กำลังคิดว่าจะออกไปประกอบอาชีพในอนาคตเนี่ยผมว่าแนวทางหนึ่งก็คือร้านยาเนี่ย สำหรับคนที่สนใจต้องลองศึกษาดูครับเพราะว่าผมว่าจริงๆเราเหมือนกำลังจะผลิตเภสัชกรออกมาเยอะนะฮะแต่ว่าผมว่าสำหรับร้านยานี่ยังไม่พอสำหรับเภสัชกรนะครับเพราะว่าเภสัชกรยังมีที่เหลือสำหรับร้านยานะครับ ร้านยายังต้องการเภสัชกรอยู่ครับฝากน้องๆด้วยสำหรับคนที่ยังต้องการสนใจนะครับ
สุดท้ายก็ฝากถึงท่านอาจารย์นะท่านคณาจารย์เผื่ออาจารย์จะได้
ครับครับ
เห็นลูกศิษย์นะครับได้ก้าวหน้าในสายอาชีพ
ครับ ก็ ฝากความคิดถึงก่อนอื่นต้องฝากความคิดถึงไปถึงอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ก็ต้องบอกว่าคิดถึงอาจารย์ทุกๆท่านที่ได้มอบความรู้แล้วก็ มอบ วิชาชีพแล้วก็มอบความรักให้มาโดยตลอดแล้วก็แม้กระทั่งเรื่องของการให้อภัยลูกศิษย์มาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะทำถูกบ้างทำผิดบ้างอาจารย์ทุกคนก็ให้ความรักเราเป็นอย่างดีนะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านด้วยนะครับ